ใช่เพื่อนเราเหรอ
แต่ง
ไม่ใช่หรอก
ฮะ
ไม่ใช่เพื่อน
เออมึงก็ไม่ใช่เพื่อนกูอย่างเงี้ย
เฮ้ยอันนี้มันยังพอดูได้อ่ะ
กูแต่งตัวดีแล้วเนี่ย
ไปอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
แล้วต้องไปสักคงสักคิ้วมาด้วย
คิ้วสามมิติคนกรุงเทพต้องคิ้วหนาๆหน่อย
แม่เคยเอาจาระบีป้ายคิ้วมาเนี่ย
แต่ละปีไหนละคิ้วกูสักมา
เฮ้ยแล้ว ปิดรถเขามาส่งเราลงที่ไหนก็ไม่รู้
ที่ไหน
หมอชิดหมอชิด
หมอชิด ตรงไหนก็ไม่รู้จักเนี่ย
หมอชิด
หมอชิดเนี่ยก็อยู่ในกรุงเทพใกล้ๆจะรู้จักนั่นแหละ
อ๋อ แล้วเป็นไงเจอช้างยังไม่รู้
เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำค้างอยู่ไหน
ไม่เห็นเนี่ย
แต่อย่างน้อยก็เข้ามาในกรุงเทพแล้วเดี๋ยวก็คงเจอ
เออ
งั้นสมควรเอาหมูไปขายได้ตังค์มาเท่าไหร่
เอาสองตัวก็
นั่งก่อนนั่งก่อน
250
ตัวละ250
ตัวละ250สองตัวก็500
อ๋อ
500 แล้วเมื่อกี้ค่ารถเท่าไหร่
เออ
ไปถาม
ค่ารถคนละ
ไปหาเขาเลย
3 คนเลยไง
ถาม
แจ๋วเลยดูลิเกเป็นนะเนี่ย
ที่เหลือ
ครับ ขอบคุณครับ
ที่เหลือนั่งเงียบกิ๊บดูไม่ค่อยเป็นหรอก
ไม่เกี่ยวกัน
เขาดูเป็นแต่เขาไม่ชอบมึง ปากดีอย่างเงี้ยเขาถึงไม่ให้
ไผ่แล้วหัวหน้าแต่งตัวอย่างนี้จะรอดถึงปีหน้าไหมนะกูนะ
รอด
บ้าไปใหญ่แล้ว
โห
เพื่อน ขอลาแป๊บ
ทำไมล่ะ
เออ
มึงเป็นอะไรเนี่ยมันย่อ
ไม่ใส่กางเกงวัดไซส์ก่อน
มันเข้าวิน
เออ แล้ว
โอ๊ย
ยังไง
<laughs> ขน มึงจะดึงทำไมเนี่ย
เฮ้ยค่ารถเท่าไหร่
ค่ารถคนละ50
คนละ 50ก็150
อืม
3 คน150
500ลบไป150เหลือ350นี่ไงเฮ้ยเหลือตังค์
เอาตังค์มากินข้าวกัน
เราไปกินข้าวก่อนไป
ไปกินข้าวกันไป
ไม่ที่ไหนแล้วเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อน
ตามน้ำค้าง นี่ร้านตรงนี้นี่
ไม่เหลือตังค์แล้ว
จะไม่เหลือได้ไงเราก็จ่ายค่ารถไป150มันก็เหลือ350 ไง
ก็ไม่เหลือว่ะ
จะไม่เหลือ
ก็ค่ารถ150ใช่ไหมล่ะเหลือ350กูให้ติ๊บกระเป๋ารถเมล์ไปแล้ว
ให้ไปเท่าไหร่
350
โอ้มึงติ๊บอะไรขนาดนั้นน่ะ
เขาจะได้ไม่ว่าว่าบ้านนอกไง
ไอ้มึงจะไม่มีกินอยู่แล้ว
กูว่ามันไปดาวน์รถ เออ
แพงมาค่ารถมาอีก
กูไม่รู้อ่ะ
แล้วจะกลับบ้านนอกไงเนี่ยแล้วไปทั้งหมดแล้วไม่มีตังค์สักบาทเลยเนี่ย
มึงก็เดินกลับสิ
กรุงเทพกับบ้านนอกไอ้ขอดมึงเดินไปคนเดียวเลย
กูไม่รู้อ่ะกูให้ติ๊บมันอ่ะ
งวด 2กับ 9ถึง
วันนี้เอาไปดาวน์รถได้แล้วมั้ง 350
ขับดีๆนะลูก
สายไหนก็ไม่รู้เอา
สมัยเนี้ยคนขับรถกันไม่ค่อยดีลูก
แล้วจะเจอน้ำค้างยังไงเนี่ยตังค์ก็ไม่มี
กฎจราจรนะ
มึงก็เดินหา
มีตังค์บ้าง
พี่
ไอ
แค่นี้
้
ขับรถภาษาอะไรเนี่ย
เฮ้ย รถคันนั้นขับยังไงวะ
สอบไปขับขี่มาหรือเปล่ามานี่
โอ้เฮ้ย
จะขับให้ดู
เฮ้ย
ไม่ได้เรื่องเลยน้องแม่
แล้วจะเจอน้ำค้าง
โอ้ กูจะอ้วก
เฮ้ย ยางหลังแย่แล้วเว้ย
ขับรถเนี่ยโค้งอันตรายเราก็อย่าไปโค้งเข้าใจไหมลูกเราต้องตรงต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยแหละเห็นไหม
คนกรุงเทพอ่ะ บ้านเขามีกระจกเปล่าวะเขาคงไม่รู้ตัวหรอกนะว่ากางเกงเขารัดอ่ะ
ไป
ใครบ้าบอกกูอยากกลับวัด
ก็จะ ให้ผัวเขาช่วยดูก็ได้ว่าดี ตกล่องอะ เฮ้ย
เฮ้ยใช่อีกครั้งเปล่าวะน่ะหน้าคุ้นๆนั่นน่ะ
ใช่ว่ะ
เฮ้ยกูว่าใช่ว่ะ
เฮ้ยน้ำค้างแน่เลย
ค้าง ค้างค้างค้าง
น้ำค้างรอก่อน เฮ้ยเฮ้ยระวัง ไฟเขียวพอดี
ไอ้
เฮ้ย
มึงขับรถกูต้องตี
เฮ้ยใจเย็นก่อนเพื่อน
รถหรือเครื่องบิน
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
ไอ้
แม่งเอ้ย
บ้า
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยว
อย่าปามันมีกล้องอยู่กรุงเทพเนี่ย
แต่ตำรวจจับไอ้นี่นี่
ไอ้ห่า
กล้องเอากูไม่กลัวหรอก
เอาไง
อย่า
ถ่ายก็ถ่ายไม่ติดกูหรอกกล้องอ่ะ
ทำไม
ทำไม
กล้องวงจรปิด
อ่ะ มันชื่อกล้อง
เออมันอาจจะเปิดอยู่ก็ได้
แม่งนี่กูเฟี้ยงแม่งไอ้ตายทั้งฝูงเลย
มึงใจเย็นเด็กบ้านนี่มันอาวุธสงครามเนี่ยหน้ามึนระบงระเบิดพกมาทำไมเนี่ย
เออเอามาทำไม
แม่งเอ้ยเอาไงดีนะเอาไงดี
นี่จะมาตีเหรอ
ทำไม
ไม่ต้องไปสนใจมันแล้ว
กูรู้แล้วนะไม่ต้องไปสนใจมันหรอกแต่ระเบิดกูแกะสลักไว้แล้วเนี่ยเอาไง
มึงก็
เอาไงดีช่วยกัน
กี่วิแล้วอ่ะ
ฮะ
กี่วิแล้ว
ไป
แล้วกูยังไม่ได้ปล่อยไอ้นี่
มีเสียงระเบิดป่ะ
มึงแดกเข้าไปเลยนะ
ปาไปปาไป
มีเสียงแล้ว
มีเอา มึงปาทิ้งไป
โอ้โห กูเฟี้ยงไกลขนาดนั้นเลยเนี่ย
มึงพลังเยอะมากเลย
โอ้โหที่ผ่านนึกว่าเดอะฮัก